ที่จังหวัดพิจิตรตำรวจยังคอยตรวจสอบนะคะสำหรับปัญหาผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆเมืองแร่ทองคำที่จังหวัดพิจิตรค่ะหลังจากที่ทางแพทย์ได้เข้าไปตรวจสอบร่างกายของชาวบ้านนะคะพบว่าไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่าสามร้อยคนที่พบว่ามีโลหะหนักอยู่ในร่างกายและขณะที่นักวิชาการก็ได้ตรวจสอบตัวอย่างของพืชน้ำและดินก็พบว่าน่ากังวลมากขึ้นไปอีกนะคะเพราะพบว่าในตัวอย่างที่เก็บไปตรวจมีโลหะหนักปนเปื้อนอยู่ด้วยค่ะติดตามรายงานจากคุณภัทราพรตันงามค่ะ
แล้วก็ชี้ชี้ให้เห็นนะคะว่ามันคือบ่ออะไร
นี่เป็นบ่อ บ่อหลวงค่ะ บ่อเพาะชำ มีใบประกาศออกมาว่าห้ามให้
บ่อน้ำแห่งนี้ หากมองด้วยสายตาไม่ต่างจากบ่อน้ำทั่วไป
เมื่อปีห้าสาม
แต่บ่อนี้อยู่ห่างจากบ่อกักเก็บกากแร่ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ไร่ของเหมืองแร่ทองคำบริษัทอัคราไมนิ่งประมาณ ห้าร้อย เมตร และเป็นบ่อน้ำที่กรมควบคุมมลพิษเคยประกาศเตือนห้ามชาวบ้านดื่มและใช้หลังจากพบสารโลหะหนักปนเปื้อน
ทุกจุดแหละค่ะจะกระจายจุด
ไม่ต่างจากบ่อนี้อยู่ใกล้กับบ่อแรก
จุด แล้วก็มีการเก็บไปกิน
เอาบัวเอาอะไรด้วยนะบ้าง
มันเป็นบ่อน้ำธรรมชาติอะค่ะที่มีมาตั้งแต่แรกแล้ว แล้วก็จะมีชาวบ้านเนี่ยเขามาหาปลางมหอย แล้วก็เก็บสายบัวอย่างเงี้ยค่ะไปรับประทาน
อืม
ตามธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ
แล้วคือมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงเกิดขึ้นบ้างที่เห็น
เออคือเริ่มแรกคือจะมีประกาศจากบ่อนี้ค่ะเป็นสระหลวงที่มีประกาศว่าห้ามให้ชาวบ้านเนี่ยทางหนองละมานเนี่ยนะคะใช้ในการอุปโภคบริโภคแล้วพอดีว่า ก็มีชาวบ้านเนี่ยมาหาเก็บของกินตรงนี้ด้วยแล้วก็มีความกังวลว่าแหล่งน้ำมันมันติดกันก็เลยมีการเก็บไปตรวจ
แปลงนาข้าวผืนนี้กลุ่มนักวิชาการมหาวิทยาลัยรังสิตเก็บตัวอย่างไปตรวจสอบรวมกับการเก็บตัวอย่างน้ำดินและพืชมาตั้งแต่ต้นปีครอบคลุมรัศมี ห้า กิโลเมตรรอบเหมืองตามที่คณะทำงาน ห้า ฝ่ายซึ่งคสช.สั่งจังหวัดพิจิตรแต่งตั้งเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริง
เราคูณเราคุยกับทางคณะทำงานห้าฝ่ายก่อนว่าควรจะเก็บแถวไหนบ้าง ไอ้จุดที่น่าจะเก็บ ที่สุดก็คือใกล้เหมืองที่สุดก็คือจุดที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยก็เป็นนาข้าวที่ ที่เขาทำอยู่ปัจจุบันแล้วเขาก็ยังขายข้าวอยู่
ห่างกันตรงนี้
ก็ ห่างกันประมาณห้าร้อยเมตรเองอะ่ะ คือตัวเหมืองอยู่ตรงเนี้ยห้าร้อยเมตรตรงนี้ก็เป็นนาข้าว เราก็เลยเก็บตรงเนี้ยเราสนใจตรงเนี้ยเยอะแล้วเราก็พบว่าเออมันมีนะค่าโลหะหนักที่เราตรวจพบจากนาข้าวผืนนี้ แล้วก็ในพื้นที่รอบๆตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ใกล้ที่สุดแล้วก็มีชุมชนอยู่ มากที่สุด ส่วนพื้นที่ที่อยู่ทางตะวันตกของเหมืองก็อยู่ใกล้เหมือนกันแต่ว่าเป็นพื้นที่ที่ ไม่มีไร่นาแบบนี้แต่ว่าชาวบ้านเขาก็เก็บพืชกินคือเขาก็ปลูกพืชฟักแฟง ตำลึงกระถินอะไรของเขาเนี่ยกินไปแล้วก็เก็บเหมือนกัน
บ่อน้ำบาดาลในบ้านหลังนี้เป็นหนึ่งในจำนวนหนึ่งร้อยบ่อที่กลุ่มนักวิชาการเก็บตัวอย่างตรวจสอบเช่นเดียวกัน รวมถึงพืชผักสวนครัวอีกหลายหลังคาเรือนแม้รู้ว่ามีความเสี่ยงแต่ชาวบ้านบางคนจำเป็นต้องกินเพื่อดำรงชีพ
มะละกอ แล้วก็ฟัก พวกฟักแฟงอ่ะ มะลอย อ่าเท่านั้นมะเขือ เออ กระถิน ผักไอ้ยอดไอ้อะไรล่ะ ชะอม ที่กินอยู่นะหมดแล้วรุ่นนี้หมดแล้วซื้อตลาด
ยัง ยังกล้ากินนะคะ
ก็กินมันต้องกินเพราะว่ามันยังไม่เห็น เป็นอะไรเราก็ไม่รู้อะ
อย่างที่บอกไปนี่ว่าให้หลีกเลี่ยงเพื่อผักเพื่อน้ำเพื่อปูเพื่อปลาในนาทั้งหลายเนี่ย แต่ทีนี้ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยถ้าเกิดไม่มีเงินซื้อขึ้นมาเนี่ย จะเอาอะไรกินกัน จะให้ไปซื้อทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ก่อนหน้านี้แม้หน่วยราชการในจังหวัดพิจิตรยอมรับว่ามีสารโลหะหนักปนเปื้อนจากการตรวจสอบแต่ก็พยายามหาทางแก้ปัญหา
บางอย่างก็มีผิดปกติครับ
อืมเช่น
บางอย่างเช่นมันแค่นี้อย่างเงี้ยฮะช่างโลหะหนักนะบาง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 ครั้งนะครับ
ค่ะ พื้นที่ส่วนใหญ่ที่เกิดตรงนี้มันอยู่บริเวณไหนของรอบเมืองหรือว่ายังไงคะ
ก็จะอยู่ทางฝั่งนี้นะครับฝั่งที่เรายืนอยู่นะฮะจนออกไปทางด้านด้านล่างแต่ตรงข้างๆตรงที่มีสถานีเพาะชำกระไม้ที่ก็เคยมีการตรวจนะครับตรง
คือ ทิศ ค่ะอยู่ในรัศมีประมาณเท่าไหร่รอบเมืองคะที่เราพบ
ที่เราพบก็ประมาณ ประมาณสักห้าร้อยเมตรนะฮะประมาณห้าร้อยเมตร
ผ่านมากว่าสิบปีปัญหาพบสารโลหะหนักปนเปื้อนยังไม่ถูกแก้ไขแต่ช่วงนี้เหมืองก็กำลังเดินหน้าขยายพื้นที่แม้ยืนยันว่าดูแลไม่ให้เกิดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม
ตัวตัวมาตรการที่เราเราใช้อยู่อะค่ะ
ค่ะ
มันเป็นการวางแผนตั้งแต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำเหมืองแล้ว
อืม
นะคะว่าการจัดการทางด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราจะป้องกันตรงไหนอย่างไร อย่างบริเวณขอบบ่อเนี่ยมันต้องมีแนว buffer zone หรือว่าแนวกันชนที่สำหรับป้องกันเสียงฝุ่น อะไรพวกนี้ค่ะ เราก็ต้องดำเนินการก่อนที่เราจะเริ่มทำเหมือง
ขณะที่ผลตรวจสอบเบื้องต้นนักวิชาการพบสารโลหะหนักปนเปื้อน
ภาพรวมๆเนี่ยที่เราเจอหลักๆก็คือแมงกานีสกับสารหนู
ที่เจอไม่ได้
นะครับที่เป็นตัวตัวใหญ่เลยนะครับแล้วก็ในพืชก็จะมีไซยาไนด์
อืม
นะครับ ที่ชัดเจนนะครับ
สามชนิดนี้เท่านั้น
ครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะตรวจ แคดเมียมเพิ่ม เพราะว่าเราสงสัยถ้าเจออย่างนี้เออ น่าจะตรวจแคดเมียมเพิ่มด้วย
ใบ เขียวแต่เดี๋ยวนี้มันพอยิ่งรดน้ำมันยิ่งเป็นอย่างเงี้ย
ปลายปีนี้กลุ่มนักวิชาการจะสรุปผลตรวจสอบอีกครั้งรวมกับคณะทำงานห้าฝ่ายและเสนอให้จังหวัดรับทราบเพื่อร่วมกันหาทางแก้ปัญหาให้กับคนในพื้นที่รอบเหมืองแร่ทองคำหากยังแก้ไขไม่ได้แนวโน้มการอพยพประชาชนทั้งหมดออกจากพื้นที่รอบเหมืองอาจเป็นทางเลือกที่จังหวัดจะพิจารณาภัทราพร
มันจะหงิกไปเลยเนี่ย
ตันงาม ไทยพีบีเอส รายงาน